ข้างหน้าข้างหน้าเลยครับพี่
พี่พี่โบทำไมไม่ไม่ติด เอาติดแล้วไอ้ตั้มไปแล้ว กดดิกดยังกดแล้วกดแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้พี่
center เลยค่ะ ข้างบนครับพี่ข้างบนครับ สัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์ก่อนดีกว่าครับให้ เอา
ข้างบน
อ้าวสัมภาษณ์ข้างล่าง ให้สัมภาษณ์ข้างล่างก่อนไหม สัมสัม
เอาสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์ดีกว่าก่อนดีกว่าครับ
มันกว้างกว่านะ
ข้างบน
คือ
ครับก็ตอนนี้นะครับทนายความ เดินทางมาถึงที่ นางเลิ้งนะครับผมเพื่อแจ้งความ
เนี่ยครับ
การหมิ่นประมาทนะครับแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับจากการที่มีแฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์นะครับผมก็เป็นตัวแทนที่รับมอบอำนาจมาจาก ลูกสาวทั้งสองคน
ผิดแผนหมดเลย ก็เมื่อกี้นะครับก็เป็นทางทนายนะครับของทาง ด้านลูกสาวของ พลเอกประยุทธ์นะครับก็ ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไป แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักสัญญาณ ที่พี่จะเอายาวหรือว่า
ยาวดีไหม
น่าจะอีกนานป่ะครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัดดีกว่านะ
ตัดเดียว
เออ ก็
ยังไงเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราจะ เข้ามาอีกทีตอนที่เขา แถลงนะครับก็เพราะเมื่อกี้คือนัดกันแล้วว่าตอนแรกตอนแรกว่าจะแถลงก่อนนะครับแต่ว่าพอดีว่าเป็นการ ปรับแผนใหม่นะครับก็คือ ขึ้นไปยื่นก่อนนะครับ
พี่เจตพี่เจตครับเพิ่มเสียงผมนิดนึงได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ มีในส่วนของสื่อมวลชนนะครับที่มารอทำข่าว จำนวนมากนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ ก็อยู่กันที่สน.นางเลิ้งนะครับผม
เราต้องถามต้องถามว่านายกหรือเพื่อนฝั่งกำชับเรื่องนี้ยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง ก็ถามเรื่องของถามถามนายก
ก็ขึ้นไปข้างบนมันลำบากอะ สักกี่กล้อง
ไม่ที่ห้องประชุมที่ใหญ่ขนาดรับได้กี่คน แล้วประเด็นคือไงพี่อยากจะตำรวจอยากจะให้สัมภาษณ์ด้วยเหรอ ทางรู้ทางทนายอย่างเดียวใช่ป่ะตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องข้างบนหรอกไม่ต้องวุ่นวายขึ้นไปด้วย เอาเชื้อโรคขึ้นไปในสอนออีกเนี่ยว่างดีโล่งด้วย
นะครับกำลังเจรจาทางทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับว่ายังไง
นึกว่าตำรวจจะให้สัมภาษณ์ด้วย
ขึ้นกดเนี่ย
ข้างบนมันมัน
เขากำลังคุยอยู่ว่าจะเอา
ใช่ใช่ นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรายงานเข้าไปใหม่แล้วกันนะครับน่าน่าน่าจะนานนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอตัดไลฟ์สดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมทางเพจนะฮะยังไงกดติดตามไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ